สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณชนันท์บุตรราช ตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ้ย จะมาเล่าถึงกิจกรรมดีๆของโรงเรียนเราเกี่ยวกับการทำสมาธิค่ะ ไปชมกันเลย
หายใจออก รู้ตนเองนะคะ อยู่กับตนเอง ตรง ลองฟังเสียงที่อยู่รอบๆตัวเราสิคะว่าเด็กๆได้ยินเสียงอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงนก เสียงเพลง เสียงน้ากำลังกวาดขยะ หากเด็กๆลองหลับตาทำสมาธิอยู่กับตนเอง เด็กๆจะได้ยินเสียงเหล่านี้นะคะ เด็กๆที่ยังเกายังยุกยิกแสดงว่าเด็กๆยังไม่มีสมาธิที่จดจ่ออยู่กับตนเอง นะคะ พยายามนั่งกำหนดลมหายใจของตนเอง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ขอชื่นชมนะคะ นักเรียนที่อยู่กับตนเองได้นิ่ง ไม่ลอกแลกไม่เกา นะคะ แสดงว่าเด็กๆรู้ตน มีสติอยู่กับตนเอง นะคะ คนที่คัน คนที่เกาลองดูสิคะ ลองอดทนอดกลั้น อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวความ คันเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปเอง ถ้าเด็กๆอยู่นิ่งอยู่กับตนเองได้ นะคะที่ป สี่ ป ห้า ป หก เยี่ยมมากเลยนะคะ
ได้ค่ะ
น้องๆว่าไหมคะทำไมครูต้าต้องให้ น้องๆป สี่ นั่งสมาธิก่อนเริ่มเรียนด้วย
ใช่ใช่ใช่เมื่อเช้าคุณจิก็ให้พวกเรานั่งสมาธิกันด้วย
ใช่ใช่ใช
ใช่ใช่ใช่
่
แต่บางครั้งมันก็น่าเบื่อนะทำไมเขาต้องให้เรานั่งสมาธิด้วย นั่นสินั่นสิ
นั่นสินั่นสิ แต่นี้ว่านะคะการนั่งสมาธิก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะ น้องๆลองบอกนี้มาสิคะว่าประโยชน์ของการนั่งสมาธิคืออะไร
ช่วยควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีขึ้นนะคะ
ช่วยให้คลายเครียดได้ดีนะ
ช่วยให้เกิดความสงบในใจด้วยนะ
เอ๊ะ การนั่งสมาธิก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำให้เรามีความรอบคอบ ทำงานด้วยตัวเองได้ดีขึ้น ใช่ไหมทุกคน ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ เห็นไหมคะน้องๆ การนั่งสมาธิทำให้เรามีสติ และสติจะช่วยเราในการแก้ปัญหาได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
สะดวกที่จะเอามือประสานไว้ที่ตักก็ได้นะคะ ประโยชน์ของการนั่งสมาธิหลับตาฟังนะ มันจะทำให้เรามีสตินะคะ เรียนก็รู้เรื่องนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรมาก็แล้วแต่ในช่วงกลางวันจะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ เราต้องเรียกสติก่อนที่จะเริ่มเรียนในวิชานั้นๆหลังตรงๆค่ะ ถ้าหนูมีสมาธิแล้ว มันจะทำให้จิตใจหนูสบายปลอดโปร่งนะคะ พร้อมที่จะเริ่มเรียน